ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามารับชมงานโครงสร้างของงานต่อเติมบ้านทาวน์โฮมหลังกลางกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดการทำงานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญไปดูกันครับ ในส่วนของโครงสร้างหลังนี้นะครับ เราจะเลือกใช้เป็นเสาเข็มไมโครพายขนาด I18 นะครับตอกที่ความลึก 20 เมตร หลังบ้านตรงนี้ใช้เสาเข็มอยู่ที่ 6 ต้นนะครับ โดยการตอกเนี่ยจะใช้ปั้นจั่นแบบมินิไฮบริดในการตอกนะครับ เนื่องจากว่าประตูทางเข้าบ้านเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นงานฐานราก งานฐานรากของหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ 40 คูณ 40 แล้วก็ความหนา 40 เซนติเมตรนะครับ ครับในส่วนของงานโครงสร้างคานคอดินนะครับ เราก็จะดีไซน์เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเหมือนกันนะครับ โดยการใส่เหล็กแกนเข้าไปจะเป็นเหล็ก DB12 นะครับเป็นเหล็กข้ออ้อย ส่วนเหล็กปลอกเนี่ยจะเป็น เหล็ก RB6 ก็คือเหล็ก 6 มิลนะครับวางที่ระยะห่างประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของโครงสร้างพื้นตัวนี้นะครับ จะเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีการใช้เหล็กเป็นเหล็ก RB9 นะครับ มีการวางระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 20-25 เซนติเมตรนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ ต้องบอกว่าในการทำงานโครงสร้างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นฐานรากคานคอดินหรือว่างานพื้นนะครับ ตรงนี้เราได้มีการทำการวิเคราะห์และออกแบบเรื่องของการกำลังการรับน้ำหนักบรรทุกที่ปลอดภัย ภายใต้หลักการทางวิศวกรรมให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นรายละเอียดการเสริมเหล็กอย่างที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ คือการปูผ้าใบสีดำตัวนี้ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ผ้าใบตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ ช่วยลดการสูญเสียน้ำในคอนกรีต เพราะตอนที่เราเทคอนกรีตนะครับในตัวเนื้อคอนกรีตเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของน้ำแต่ถ้าเราไม่ปูผ้าใบตัวนี้มันอาจจะเป็นพื้นดินหรือพื้นทรายอยู่ข้างล่างครับน้ำในคอนกรีตเนี่ยก็จะค่อยๆซึมลงไปในชั้นดินหรือชั้นทรายทำให้คอนกรีตเนี่ยแห้งตัวเร็วเกินไปพอคอนกรีตแห้งตัวเร็วเกินไปเนี่ยก็จะทำให้กำลังของคอนกรีตนะครับอาจจะไม่ได้ตามกำลังที่ทางวิศวกรได้ออกแบบไว้ เราจึงมีความจำเป็นจะต้องปูผ้าใบสีดำตัวนี้ไว้ก่อน เพื่อลดการสูญเสียน้ำในคอนกรีต และอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องของการบล็อกความชื้นที่จะขึ้นจากใต้ดินขึ้นมาหาตัวโครงสร้างพื้นหรือเหล็กของเรานะครับ ช่วยให้ พื้นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กของเราเนี่ย ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับ ผมอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ นี่ก็คือ ข้อดีของการปูผ้าใบสีดำนะครับ แบบนี้นะครับ และในส่วนของงานระบบสุขาภิบาลต่างๆเนี่ยเราก็ได้วางตำแหน่ง ตามจุดต่างๆให้ลูกค้าแล้ว อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีตำแหน่งตามแบบสถาปัตย์เนี่ยเป็นจุดวางเครื่องซักผ้าเราก็จะได้วางท่อน้ำทิ้งไว้ให้ลูกค้าสองจุด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นท่อขนาด 3 นิ้ว เป็นท่อน้ำฝนนะครับ รวมถึงงานระบบสุขาภิบาลที่เป็นของเดิมของตัวบ้านด้วย อย่างเช่นงานระบบถังบำบัดตัวนี้ เราก็จะทำการบล็อกขึ้นมาไว้นะครับ เราจะไม่เทปิด การบล็อกก็จะมีการสวมท่อเป็นขนาดเป็นท่อ PVC ขนาด4นิ้วแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นฝาสเตนเลสหรือฝาทองเหลืองตอนปูกระเบื้องไปนะครับ และอีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นบ่อพัก ตัวนี้ก็ส